เงินไม่มี ให้เราโอนตังมาให้มันก่อนมันจะจ่ายค่าของให้
อ่าใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่
เออ
ผมก็ไม่รู้ปกติผมไม่เคยมาแถวนนท์ด้วย
เออ
ให้หกร้อยกว่าบาทเนี่ยนะสั่งเป็นของอันนี้พี่
เออสองของ
แล้วก็อ้างว่าขอช่วยเติมเงินสหกรณ์ให้ไปก่อนสองพัน
เออ
ใช่ แล้วก็สหกรณ์สองพันโดนเป็นเนื้อเนื้อเลย
พี่ทำอะไรก็
ธีรพัฒน์
แค่บอกว่าเอ้ยน้องพี่เป็นตำรวจอยู่เนี่ยเดี๋ยวน้องเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า
ผมไม่ได้เอะใจอยู่แล้วเพราะว่าหมุดจุดหมายปลายทางมันคือที่นี่
ใช่
จุดหมายปลายทางมันคือ คือหมุดมันเป็นที่นี่ผมก็ ก็เลย ต้องมาที่นี่มันก็เอะใจไม่ได้เอะใจอยู่แล้ว
อ่า ตอนแรกเลยไอ้เงินสองพันนี่โอนมันเขาบอกโอนเข้าบัญชี
ใช่ใช่
เราวิ่ง วิ่งงานอะไรโบะเหรอ
โบครับ
โบะเนี่ยมันจะมีสองลายแล้ว
อืม
โบะมีสองลายแล้ว
มีมีด้วยเหรอ
ใช่พี่
โอ้โหมัน
เอกจะมีนามสกุลอะไร
สีนงนุช
สุดๆเลยนะ
สอเสือสระอีหรือสอสลา
ต่อสลา
สีนงนุชนะ
ใช่ครับ
อายุอะไร
เข้ามางานผมก็คือจำเป็นต้องรับถ้าไม่รับผมจะโดนแบน
ถูกต้องถูกต้อง
อ่าทีเนี้ยพอผมรับมาเสร็จปุ๊บ
ใช่ใช่
เขาบอกว่าก็เสียงเนี่ยพี่เหมือนมีเสียงว่า บอกให้ผมอ่ะ โอนเงินฝากธกสให้พี่หน่อยสองพันผม
แล้วตอนนี้ติดต่อเขาไม่ได้แล้ว
ใช่ฝากไว้
แล้วนี่เราซื้อของออกเงินไปก่อนเหรอ
ทั้งออกเงินด้วยพี่มันอันเนี้ยอัน
เท่าไหร่ในยอดขอบคุณมากครับ
นี่ไม่โดนนี่สองพันหก
มันจะยังไงต่อ
ใช่
เลยใช่
ได้แต่ลงบันทึกประจำวัน
แอปไรเดอร์จะยังไง
โอนเข้าไปที่สหกรณ์อีกสองพันบาท
โบชื่อแอป
อันนี้
พี่ซื้อต่อเลยเหรอ
ใช่ครับ
ช่วยช่วยน้องครับสวัสดิ์ครับ
โอ้ โอ้โอ้
ครับครับผมครับ
เออเออ
หกร้อยเท่าไหร่ครับ
พี่นักข่าวใจดี
ให้น้องไปเจ็ดร้อยเลยลูก
อ่าไม่ต้องเจ็ดร้อยนะครับผมครับครับ
ขอบคุณมากครับ ค้างไว้ค้างไว้ลึกค้าง
ครับครับ
คุณพี่ก็ด้วยนะเออ
ฝ่าสายฝนมา
เออเออ
ต้องไปเสียอีกสองพันต่างหากอีกด้วย
ใช่เสียอีกพันสาม
เออ
หรือลิโพไหมแต่ว่าเรือลิโพ
หรือเอาเอาลิโพไหมครับ
อาริโพดีกว่า
ลิโพนะอ่า
เบาๆหน่อย
ไม่ค่อยเย็นนะ
เอ็มร้อยไม่ต้องพี่อึ่ง
เออให้พี่อื่นไปให้ประจำ
เออ
เอาเดี๋ยวไปให้ประจำวัน
วัน
โบ แล้วทีเนี้ยเขาก็อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่สภ.ผมว่าถ้าอันเนี้ยนะอันนี้ตามความคิดนะครับมันเหมือนว่า ถ้าไรเดอร์คนนั้นน่ะอยู่ในบริเวณพื้นที่ไหนอ่ะเขาก็จะอ้างว่าเป็น สอนอที่ใกล้ในพื้นที่นั้นมากกว่าครับ ถ้าถ้าเปรียบในความคิดผมนะครับในขบวนการอย่างเนี้ย แล้วทีเนี้ย เขาก็ใช้ให้ผมอ่ะไปซื้อกาแฟ กาแฟซองในเซเว่น ผมก็ไปซื้อให้เสร็จทีเนี้ยเขาก็โทรกลับมาบอกว่า เออจะให้ผมอะช่วยเติมเงิน ธกสให้เขาด้วย ผมก็ อ่ะก็ผมก็ในความคิดก็คิดว่าเดี๋ยวเราอะจะต้องมาเจอเขาอยู่แล้วเขาเขาเป็นตำรวจด้วยมันด้วยเสียงที่เขาโทรเข้ามาครับมันเหมือนอยู่ในห้องปฏิบัติการของตำรวจเลยมีเสียงวอมีเสียงเจ้าหน้าที่คุยกันมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยผมก็ ก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็เชื่อไปโดยสนิทใจว่าเขาเป็นตำรวจจริงๆก็จนมาถึงหน้าห้องสืบอะครับ จนมาถึงซื้อของให้เขาทำอะไรเสร็จทุกอย่าง จนมาถึงปุ๊บ เขาก็บอกว่าเออน้องเดี๋ยวพี่ลงมาเอาน้องปิดงานเลยก็ได้ ผมก็ ผมก็เลยปิดงานแล้วผมก็รอเขา อยู่ประมาณห้านาทีผมก็เลยโทรกลับไปเบอร์ผมโดนบล็อกไปแล้ว มันก็เลย เชื่อได้ว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนครับ
นอกจากเราต้องสูญเสียเงินกว่าหกร้อยบาทที่ซื้อของรวมทั้งเติมเงินอีกสองพันบาทที่อ่าโอนไปทางธกสให้เขาเนี่ย
ครับ
วันนี้เองเราหาตังค์ได้เท่าไหร่ครับถึงต้องสูญเสียขนาดนี้และคิดยังไงครับ
โอ้โหพี่วันนี้ก็คือ ผมวิ่งรถเนี่ยตอนนี้กี่โมงแล้วครับจะสามทุ่มแล้วนะ
ตอนนี้ ใช่
ผมวิ่งตั้งแต่หกโมงครึ่งอะครับหกโมงเช้าอะ
ครับ
ได้ประมาณ พันสอง พันหนึ่งพันสองเองครับ
อืมครับ
แต่เนี่ย แล้วผมกะว่าอันเนี้ยจะเป็นงานสุดท้ายแล้วผมจะได้กลับบ้านแล้ว
อืม
กลายเป็นผมก็ต้องมา เนี่ยครับทั้งตากฝนทั้งวันวันนี้พายุเข้าด้วยอะไรด้วย
ครับ
เนี่ยตัวยังเปียกยังไม่แห้งเลยพี่
อยากจะฝากอะไรถึงไอ้หมวดเก๊คนนี้บ้างไหมครับที่สร้างวีรกรรมได้
ผมก็ ไม่รู้จะฝากอะไรอ่ะพี่ มันไม่รู้จะฝากอะไรจริงๆครับ
อยากให้เขาไปทำอย่างนี้กับใคร
คือ คือผมคนพวกนี้มัน มันมันก็ไม่เชื่อเราหรอกครับจะไปบอกมันว่าไม่ให้ทำหรือห้ามมัน คือนิสัย เขาเป็นแบบนี้ครับ นิสัยโจรมันก็คือโจรอ่ะ มันไม่สามารถจะเปลี่ยนตัวเองได้ด้วยคำพูดของเหยื่อหรอกครับ
ครับ เห็นว่าเงินจำนวนนี้ที่วันนี้หาได้ก็รวบรวมจะไปผ่อนรถด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
วันนี้ก็หมดเลยคงติดค้างค่างวดแน่
ก็
ต้องวิ่งหาใหม่อีก
อืม ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ ก็ทำยังไงได้ ก็ถ้าให้ผมฝากเตือนนะผม ผมฝากอยากฝากไปถึงแอปมากกว่าครับ
ครับ
แอปควรจะมีระบบอะไรที่มัน ป้องกันไรเดอร์ แล้วก็ก็ป้องกันผู้โดยสารด้วยอะครับ
ครับ
ป้องกันผู้ใช้บริการด้วยคือควรจะมีระบบอะไรที่มัน ตัวตนควรจะชัดเจนนะครับกับ ทุกในแพลตฟอร์มนะครับ
ครับ
มันจะได้เวลาเกิดปัญหามันก็จะได้ตามกันได้หรือว่า มันจะได้ป้องกันให้พวกมิจฉาชีพไม่กล้าที่จะเข้ามาใส่ช่องโหว่ของแอปพวกนี้ในการหากินนะครับ แล้วก็มันจริงๆแล้วมันไม่ได้ได้เยอะอะครับหากินกับพวกไรเดอร์อย่างพวกผมอะวันหนึ่งจะหาเงินได้ก็ ใช่ครับแต่แต่ แต่คืออะเขาเขาต้องเหนื่อยเขาต้องอะไรขนาดไหนแล้ว คือจริงๆอะตัวผมที่ผมโดนแค่นี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมมีแค่นี้ก็ได้ แต่ถ้าเขา มีเยอะกว่านี้ไม่ อาจจะสูญเสียไปเยอะกว่าผมก็ได้